เฮ้ยได้โต๊ะมาใหม่ ปรับเอียงได้ด้วยครับ สุดยอด นอ ตอนนี้เป็นเช้าวันเสาร์ครับ หนาวมาก วันที่ 14 มกราคม 3 องศานะ คือที่เท็กซัสจริงๆเนี่ยมันเป็นเขตร้อนนะ แล้วก็ แต่ช่วงนี้มันแปรปรวนมากครับ มันจะหนาวแบบ 2 วัน 3 วัน แล้วเดี๋ยวอยู่ดีก็ร้อนเลย แล้วก็ฝนตก แล้วก็หนาวใหม่ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ แปลกๆมาก แต่ว่า วันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่ป่านกับนัตตี้ ออกจากบ้านครับ ไปจ่ายตลาด ไปทำนู่นนี่นั่น ก็เป็นวันพักผ่อนนั่นแหละ ป่านก็จะตื่นทำกิจกรรม เบาๆ เช่น วาดสีน้ำครับ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เราก็จะค่อยวาดผ้าใบกัน สีน้ำเนี่ยจริงๆระหว่างวันป่านก็วาดเก็บเอาไว้บ้างนะครับ เช่นแบบหลังเลิกงานมันเบาๆไง เช่นภาพนี้นะครับ ถ้ามีเวลาก็วาดเรื่อยๆแหละ เติมเติม นี่ <laughs> จริงๆมีเยอะมากเลยนะ บางภาพอะป่านไม่ได้ถ่ายลงโซเชียลมีเดีย ก็วาดแล้วก็เก็บเก็บเก็บ ป่านจะวาดรูป Geelaugh ใส่ชุดกระต่าย <laughs> จริงๆตอนหลังๆเนี่ยครับ ไอ งานมันจะคิดน้อยลงแล้ว <laughs> ไม่ได้หมายถึงว่าแบบสิ้นคิดนะ แต่คือ ป่านอยากให้มันง่าย แล้วก็ไอเดียจริงๆอ่ะมันมีเยอะมากใช่ไหม เพราะฉะนั้น แล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าไอ้รูปนี้มันจะต้องไปอยู่ที่ไหน หมายถึงว่ามันจะ ไม่ได้มีใครสั่งเราทำ ไม่ได้จะต้องเอาไป หวังเรื่องการขายขนาดนั้น ก็พูดตามตรงว่ามันเหมือนวาดรูปเล่นนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจว่า ใครจะมาดูมันแล้ว ชอบจังเลยนู่นนี่นั่น เพราะสุดท้ายจริงๆป่านวาด ก็เก็บเก็บเก็บไปเลยนะ ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะไปไหนด้วยซ้ำนะครับ นั้นคิดอะไรออกก็วาดวาดไปเลย <laughs> ร่างภาพเสร็จแล้ว <laughs> ก็คือมองไม่เห็นเลยในกล้องนะครับ ไปลงสีกัน สีน้ำมันมีจังหวะที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ คือมันต้องรอ ถ้าป่านจะทำ background เลย มันจะซึมเลอะหากัน มันก็ต้องค่อนข้างวางแผนลำดับขั้นตอน แล้วมันก็ relate กับ การแกะไม้พอสมควรนะ ก็คือมันต้องใจเย็นอะ บางทีมันก็ข้ามขั้นตอนไม่ได้ เช่นแบบนี้นะครับ ก็ นี่เป็นข้อดีของมันนะสำหรับคนใจร้อนแบบป่าน ถ้าเป็นสีอะคริลิกป่านก็แบบชั่ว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 เลยใช่ไหมนี่ก็แบบขัดใจดีนั่งมานั่งรอ ตอนมัธยมอ่ะป่านมีคุณครูศิลปะคนหนึ่งเขาก็สอนสีน้ำป่านใช่ปะ ป่านก็เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือ วาดเสร็จแล้วมันต้องนั่งรอให้ทำอะไรวะแล้วแบบวัยรุ่นใจร้อนไงก็เลยไปหยิบอีกแผ่นมาวาด <coughs> อาจารย์เขาก็บอกว่าไม่ได้ให้นั่งรอตอนนั้นป่านก็ไม่เข้าใจนะ จนแต่ก็ต้องนั่งรอเขาดุอ่ะ พอจนป่านได้ทำงานใหม่ๆอ่ะที่เป็นงานฟรีแลนซ์ศิลปะนะครับ เราก็เจอเหตุการณ์นี้เหมือนเดิมปุ๊บต้องมานั่งรอแบบเฮ้ยเสียเวลาป่านก็ไปหยิบ3แผ่นที่4มาวาดเมื่อก่อนวาดทีเป็น10 10แผ่นพร้อมๆกันน่ะ แต่สุดท้ายมานั่งคิดดีๆแล้วไตร่ตรองดีๆว่าทำไมอาจารย์เขาถึงบอกว่าห้ามทำอย่างอื่น ก็ทำทีละแผ่นให้มันเสร็จหรืออะไรประมาณนี้นะ ป่านก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่สุดท้ายป่านรู้สึกว่าการนั่งรอเนี่ยมันเป็น process อย่างหนึ่ง ในการวาดรูป แล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งสอนป่านไว้น่าสนใจครับเกี่ยวกับเรื่องความใจเย็น อันนี้เป็นอาจารย์ที่ไม่ใช่สอนศิลปะนะ นั่นก็บอกว่าเฮ้ยถ้าวาดรูปอ่ะมันฝึกเรื่องใจเย็นจริงๆอ่ะหรือว่าฝึกเรื่องการมีสมาธิจริงๆอ่ะ แล้วถ้า ชีวิตเบื้องหลังจากการวาดรูปก็คือออกไปใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ แล้วเวลาคุณเจอสิ่งเร้าเช่นรถปาดหน้าหรือใครมาทำให้คุณโกรธอะไรเงี้ยแล้วถ้าคุณไป react ด้วยความโมโห ด้วยอารมณ์อ่ะ แสดงว่าการวาดรูปของคุณอ่ะหรือการทำศิลปะของคุณอ่ะมันก็ไม่ได้ส่งผลถึงชีวิตเลยสิ ฟังดูมันก็สมเหตุสมผลมากนะครับ แบบ เราใจเย็นมากเรานิ่งมากตอนวาดรูปแต่สถานการณ์ที่เป็นชีวิตประจำวันเรากลับควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่ก็ย้อนกลับไปเหมือนตอนที่อาจารย์ศิลปะป่านสอนนะว่า ให้นั่งรอ มันก็อาจจะมีเหตุผลอะไรพวกนี้ก็ได้นะคือ เราวาดรูปด้วยแล้วเราก็วาดตัวเราด้วย เราอดทนได้ไหมแล้วป่านว่านิสัยแบบนี้ มันส่งผลไปสู่ชีวิตประจำวันของเราได้ จังหวะนี้ก็เป็น background แล้วครับ ซึ่ง น่าจะไม่ได้ทำต่อ <laughs> เดี๋ยวต้องออกจากบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วค่อยทำ <laughs> เนี่ยคือ แม่งคือความใจเย็นในใจเย็นอีกทีหนึ่ง ทีนี้มีหลายคนอ่ะถามมาว่าจะเริ่มทำสีน้ำต้องทำยังไง เพราะบางคนชอบมากใช่ไหม มีหลายคนนะ ซึ่ง จริงๆป่าว่ามันเริ่มจากการตั้งเป้าก่อนก็ดีนะครับ เช่นเราจะทำไปทำไมใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าเราทำอย่างไร บางคนก็บอกได้เลยว่าจะทำเป็นอดิเรกใช่ไหมครับพอทำเป็นอดิเรกเนี่ยทีนี้ความคาดหวังของมันอ่ะมันก็จะแตกต่างจากทำเป็นอาชีพ เช่นของป่านเนี้ยป่านอยากวาดการ์ตูนมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าป่านจะต้องไปฝึกวาดภาพวิววาดภาพฟุ้งๆวาดภาพ realistic ก็ได้มันก็จะประหยัดเวลาด้วยแล้วเราก็กำหนดตัวเองชัดเจน แล้วถ้าเราจะทำเพื่อ การผ่อนคลายอดิเรกอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ยิ่งสนุกเลยเพราะว่ามันไม่ต้องมีผิดถูก เราไม่ได้ไปให้ใครดูไม่ต้องให้ใครมาตัดสินเรา สิ่งที่เราทำมันไม่ได้เกิดผลกับชีวิตเราเป็นรูปธรรมที่ต้องเลี้ยงชีพ นี่ก็ป่านเรียกได้ว่าวาดเละๆเทะๆได้เอาแต่แน่นอน ด้วยความอดิเรกบางคนก็อยากจะจริงจังป่านว่าการไปเรียนแบบ academic ไปเรียนแบบกับคุณครูอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ทำได้คล้ายๆกับ เราอยากจะวิ่งอ่ะใช่ไหมเราอยากจะวิ่งให้ถูกต้องแต่ถามว่าเราจะเป็นนักกีฬาไหม ก็ไม่แต่ว่าการวิ่งที่ถูกต้องมันอาจจะทำให้เรามีความสุขก็ไปเรียนได้แต่เราต้องตระหนักไว้เสมอว่าเรากำลังจะวิ่งด้วยความสุขนะไม่งั้นคนบางทีจะเผลอไปแบบพอไปเรียนวิ่งใช่ไหมแล้วก็เฮ้ยหรือว่าฉันต้องเป็นนักกีฬาวะอย่าถึงขั้นนั้นต้องกำหนดตัวเองให้ชัดเจนครับก็ถ้าเป็นเชิงศิลปะใช่ไหมก็ไปเรียนพอรู้ทฤษฎี ขั้นตอนการทำงาน วิธีการใช้อุปกรณ์ ทฤษฎีสีนิดๆหน่อยๆแต่อย่าไปลงละเอียดลึกถึงขั้นวิจัย เขาเรียกว่าอะไรธาตุของสี อะไรขนาดนั้นอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของนักกีฬาเราสนุกสนุก บ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาทำต่อนะ <laughs> แล้วคือการออกมานอกบ้านก็ไม่พ้นร้านอุปกรณ์ศิลปะครับ <laughs> ชีวิตป่าน ก็มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> อ่ะแต่ว่ามี item ที่น่าสนใจก็คือ acrylic pad เป็นกระดาษสำหรับไว้วาดอะคริลิก ก็จะหนาหน่อยแล้วก็มี texture คล้ายๆผ้าใบ เดี๋ยวไปลองดูน่าจะสนุกครับ เลือกเป็นจัตุรัสบ้าง ไม่ค่อยได้วาดภาพที่อยู่ในสเกลจัตุรัสเท่าไหร่ 30 คูณ 30 เซนติเมตร ราคา 19 เหรียญ สิ่งหนึ่งที่ป่านชอบเกี่ยวกับ Bath and Body นะครับ ก็คือการตั้งชื่อของเขา ดูดิ Dream Night อันนี้น่ารักมาก A Thousand Wishes เงี้ย You are the one แล้วมันมีใหม่ตลอดเวลา ป่านไม่ได้ซื้อเลยนะ แต่ป่านชอบมาเดินดูดีไซน์นัตตี้เขาชอบมาซื้อ แต่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดร่วมระหว่างเราสองคนนะครับ เขาก็ไปเดินของผู้หญิง ป่านก็เดินดูรายละเอียดอะไรพวกนี้ เราก็ได้ไอเดียเยอะนะ อันนี้ Dream นะ Dream Bright เงี้ย สร้างสรรค์มากเลยอ่ะ มันมีไฟด้วยนะ งานศิลปะอยู่กับเราทุกที่ เราอยู่กันในห้าง Willowbrook เป็นหนึ่งในห้างที่อยู่แถวบ้าน ก็ไม่แถวบ้าน คือแถวบ้านป่านะมีห้างประมาณ3ห้างปะ2 มีที่วูดแลนด์กับที่เนี่ยนะครับ ถ้าจะอีกที่หนึ่งก็ต้องแกลเลอเรีย เข้าไปในฮูสตันเลย 40 นาที เอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้แบบมีความเมืองหรอกที่ป่านอยู่อะ ซึ่งมันก็เป็นแบบห้างชั้นเดียวอะ ที่วูดแลนด์คือมี2ชั้น ไม่ได้เป็นห้างที่เหมือนในกรุงเทพ เฮ้ย อันนี้โคตรดีอ่ะ หกลกซิ่ว ตอนนี้ 2 ทุ่มครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ก็มาลุยกันต่อ เสร็จเรียบร้อย ภาพ Geelaugh ใส่ หัวกระต่าย โอเค ง่ายๆ เบาๆ สบายๆ นะครับ เป็นการพักผ่อน มันก็สนุกอะป่าน ความรู้สึกป่านนะ มันเหมือนดูหนัง มันเหมือนเล่นเกมที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ สำหรับป่านมันก็วาดรูป นี่จะให้ดูภาพนี้ครับ ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างละเอียดนะ แต่ว่าไอเดียจริงๆอะเวลาร่างอะป่านจะร่างแค่นี้เอง คร่าวๆ แล้วตอนลงจริงอะก็อีกแบบหนึ่ง นะครับ นี่ เทคนิคสีน้ำ ป่านว่ามันมีความใกล้เคียงกับการแกะไม้อย่างหนึ่งก็คือมันพลาดแล้วอ่ะ มันแก้ยากรวมถึงแก้ไม่ได้ นะครับ เช่นเจ้ากระต่ายอย่างเงี้ย ถ้าเผลอสีเลอะเข้าไปเนี่ย แล้วเราความตั้งใจของเราอยากให้มันเป็นสีขาวอย่างเงี้ย ในสีน้ำมันไม่มีสีขาวไง เปลี่ยนแผ่นเลยนะ อารมณ์เหมือนกันแกะไม้ ตรงเนี้ยพลาดไปเปลี่ยนชิ้นเลยครับ